การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนฉันท้องแต่เธอไม่รู้ ทุกคนเชื่อในประโยคที่ว่าสุขชั่ววูบแต่มันคือทุกข์ชั่วชีวิตกันบ้างไหมคะ โมเมนต์นั้นฉันไม่ได้มองที่เรื่องนี้เลย ฉันมองแค่ความพอใจและอารมณ์ของตัวเอง แล้วฉันก็ได้รู้ว่าตัวเองก้าวพลาดที่อยากริอยากลองและเปิดโอกาสโดยไม่ได้ป้องกันกับแฟนตัวเองในคืนนั้น ไม่จริงนะเราก็นับวันแล้วนี่มันน่าจะเป็นช่วงที่ปลอดภัยไม่ใช่หรอ ไม่ได้การแล้วฉันต้องบอกเตอร์เขาจะว่ายังไงเนี่ย อ๋อเตอร์ยังอยู่มหาวิทยาลัยน่ะ วันนี้เพียงรักไม่มีเรียนช่วงบ่ายออกมาเจอกันหน่อยนะเตอร์มีเรื่องต้องคุยน่ะ ได้สิเตอร์ก็มีเรื่องต้องคุยพอดีเหมือนกัน ผ่านออดิชั่นมาก็จริงแต่วงการนี้ไม่ให้มีแฟนนะจ๊ะไปจัดการซะให้เรียบร้อย เออคือว่า
เอ่อ คือว่า
เรื่องของเตอร์ดูท่าจะซีเรียสเตอร์พูดก่อนได้เลยจ้ะ โอเคเพียงรักถ้าอย่างนั้นเตอร์จะไม่อ้อมค้อมเราเลิกกันเถอะ ละเลิกทำไมหรอเตอร์ ขอโทษนะเพียงรักไม่ได้ผิดอะไรแต่เตอร์มีความฝันเตอร์อยากจะเข้าวงการบันเทิงน่ะ ฉันเข้าใจความหมายที่เขาสื่อได้ในทันทีว่าวงการนี้ต้องเป็นคนโสด
ได้ไง เพียงรัก แล้วแกก็ไม่พูดอะไรบอกเขาเลยนี่นะ
เฟื่องฟ้าฟังฉันแกใจเย็นๆก่อนฉันทำลายความฝันเขาไม่ได้
แล้วแกก็เลยปล่อยให้เขาทำลายชีวิตแกเนี่ยนะ ฉันไม่เข้าใจแกเลย
แกอย่าหัวร้อนไปเลยฉันก็ใจง่ายเองด้วยอ่ะฉันก็มีส่วนผิดนะเฟื่องฟ้า
ไอ้นาวา ไอ้โง่เอ้ย แกกับแฟนแกแค่เคยได้จับมือกันเนี่ยนะ โถพี่ มันแปลกตรงไหนกัน ผมก็รักของผม ผมถึงได้ให้เกียรติเขาแบบเนี้ย เฮ้ย ไปดีกว่า พวกเรามันคนบาป ฟังไม่ค่อยเข้าใจว่ะ
หลังจากนั้นฉันก็ไปฝากครรภ์แบบเงียบๆ โดยที่เก็บเรื่องนี้เอาไว้ไม่เคยบอกเตอร์ ก็ตอนนี้เตอร์เขาได้กลายเป็นดาราวัยรุ่นชื่อดังไปแล้ว เขาก็คงไม่ต้องการเด็กคนนี้อยู่แล้วล่ะ ดูนางเพียงรัก งามหน้าไหมล่ะ ผู้ชายมันไม่ได้เสียหายอะไร แต่แกนี่สิ ฉันไม่ได้โกรธยายสักนิด ก็ฉันผิดจริงๆ ยายจ๊ะ หนูมารบกวนไม่นานหรอก หนูจะรับผิดชอบชีวิตเด็กคนนี้เอง ยายไม่ต้องกังวล
นาวา ไม่รู้ว่าฟ้าจะอดทนเรื่องนี้ได้แค่ไหน จริงๆเตอร์มันควรรู้เรื่องนี้
เฟื่องฟ้า แต่เจ้าตัวเขาต้องการให้ปิดเอาไว้ เราต้องเคารพการตัดสินใจของเขานะ
เต๋อ เต๋อของแม่ ไม่ร้องนะจ๊ะ เหมือนมาก เหมือนพ่อเราเลยนะ ว้าว พอเรียนจบก็แต่งกันเลย แบบที่ตั้งใจเอาไว้ ยินดีด้วยนะ เพื่อนรัก
เพียงรัก แกมันไม่ได้ดั่งใจฉันเลย ทำไมปล่อยให้ไอ้เตอร์มันเสวยสุขอยู่คนเดียว
เฟื่องฟ้า เต๋อน่ะ คงไม่ดีใจหรอก ถ้าทำให้พ่อตัวเองเดือดร้อน
Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the
อุ๊ย ดูนั่นสิคะ เห็นแม่ติวเตอร์ที่มาสอนตามบ้านนั่นไหม ดูลูกเขาสิ
อ๋อ เห็นค่ะ เด็กคนนั้นน่ะ หน้าตาเหมือนดาราคนหนึ่ง แต่ระดับนั้นคงไม่เลือกนางแล้วไข่ทิ้งไว้หรอกค่ะ อาจจะแค่บังเอิญ ไงจ๊ะ พ่อน้องชายดาราดัง ช่วงนี้งานเริ่มบางแล้วสิ ถึงได้กลับบ้านมาได้เนี่ย อ๋อ นึกว่าใคร คุณสาวน้อยติวเตอร์ พรุ่งนี้เข้ามาสอนลูกสาวฉันได้เลยนะคะ
เดี๋ยวนะพี่สาวเราไม่ได้มีลูกเล็กๆนี่นา แล้วนี่ลูกใครกัน ทำไมถึงได้เหมือนฉันขนาดนี้ หรือว่าเรื่องที่เพียงรักจะพูดในวันนั้น แป๊บหนึ่งนะจ๊ะหนู ลูกฉันงอแงใหญ่แล้ว เพียงรัก เตอร์ บอกมานะเขาเป็นลูกเตอร์ใช่ไหมสำเนาถูกต้องซะขนาดเนี้ย มะไม่ใช่ เพียงรักยังจะมาปากแข็งอีกวันนั้นจะพูดเรื่องนี้ใช่ไหม ไม่สำคัญหรอกจะใช่หรือไม่เตอร์ก็คงไม่ต้องการอยู่แล้วเพราะว่ามันจะทำลายความฝันแล้วก็ชื่อเสียงเตอร์ซะเปล่าๆเตอร์นี่ ไลฟ์สดยังไงล่ะเตอร์จะบอกทุกคน ว่านี่คือลูกแล้วก็ภรรยาของเตอร์
นี่สิ มันถึงจะถูกต้อง ครอบครัวเธอสมบูรณ์สักทีเพียงรัก
เฟื่องฟ้า ถ้าอย่างนั้น นาวาว่าเราก็มาสร้างครอบครัวเราให้สมบูรณ์บ้างดีกว่า
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สะท้อนสังคมนะคะแต่ก็จบลงอย่าง happy ending ทุกคนเนี่ยช่วยกัน support พี่แตงกวาได้นะคะด้วยการกดไลค์และกดแชร์ส่วนทางด้าน เอฟ ซี ใหม่ไม่อยากพลาดคลิปถัดไป Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนรอเลยค่ะแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย